สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องทุกๆท่านนะครับผมพบกับโจแจนพระเครื่องนะครับ อี พี หกร้อย เก้าสิบแปด ครับมีพระบ้านๆมาแบ่งปันนะครับผม สนใจชื่นชอบพระองค์ไหนโทรสอบถามโทรปิดได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ครับ มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับก็ วันนี้ก็มาดูพระรายการแรกดีกว่าครับ พระรายการแรกขอนำเสนอเลยนะฮะนี่ฮะเป็นพระสมเด็จนะนี่มาพร้อมกรอบเลย เดี๋ยวผมให้พี่พี่ เอฟ ซี ได้แบบ นี่ฮะชมแบบ อย่างนี้เลยฮะชมแบบ จะๆไปเลย นี่ครับรายการแรกนะครับเป็นพระสมเด็จ เลือกสมเด็จอ่าน่าจะเป็นฐานแซมครับ นี่นะฮะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซม ดูด้านหลัง ดูด้านข้างนะครับนี่ฮะดูแบบ คลาสสิกคลาสสิกดู ดูเนื้อนะครับนี่ฮะเนื้อเขา เห็นไหม คือพระเนี่ย จะมีคราบความเก่าหรือคราบขี้ยุงนี่นี่เห็นไหมครับนี่ฮะเห็นไหม คือเนี่ยพระเก่าจริงนะครับนี่ฮะเห็นไหมเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซม ดูนะนี่ฮะเราพลิกดูด้านข้าง โอ้ยเนื้อนี่ปึกปักเลยนะครับนี่ฮะ ด้านหลังนะครับสุดๆครับนี่ฮะความเก่าเขา เห็นไหม เนื้อแบบนี้ครับนี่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  โอ้โห ลองพิจารณานะครับ พี่ พี เอฟ ซี สมเด็จนะครับผม นี่ฮะเนื้อเขาจะเป็นแบบนี้ นี่เลย นี่ฮะ รายการที่หนึ่ง เอาสามร้อยครับเอารายการที่หนึ่งเปิดสามร้อย ต่อไปรายการที่สอง อันนี้เป็นพระปิดตานะ นี่ฮะ เป็นพระปิดตาดูนะครับ เขาบอกว่าเป็นกุอัมพวานะครับกุวัดอัมพวา ดูนะเป็นปิดตา ลงชาติแดงแล้วก็ ลงทองอีกทีนึงนี่คือความเก่าเขา นี่ฮะปิดตาองค์เล็กน่ารักมาก แล้วดูด้านหลังนะครับเนื้อนี่โอ้โหบอกตรงว่าปึ๊กจริงๆนะฮะนี่ฮะ นี่ครับเขาบอกเป็นกุวัดอัมพวันนะครับกุอัมพวันอัมพวาอะไรเนี่ยเนี่ยนี่นะฮะเห็นไหมคลาสสิกจริงเนี่ยน่ารักมากนะปิดตาอย่างนี้ฮะเห็นไหมโอ้โหสุดยอดนี่ครับสามร้อยครับรายการที่สอง กุอัมพวา ต่อไปรายการที่สาม อันนี้เป็นพระร่วงนะครับนี่ฮะพระร่วง พระร่วงเนื้อสนิมหรือเนื้อชินเขียวเนี่ยชินสนิมเขียวอะไรเนี่ย ดูนะคือคราบไข่เขานี่โอ้โหเก่าจริง นี่ครับเห็นไหมพระร่วงแบบนี้ฮะผมว่าน่าจะเป็นกุแถวสุพรรณบุรีหรือเปล่าครับนี่ฮะ หรือกุนครปฐมอะไรเนี่ยผมว่านะ นี่ครับเพราะว่าคล้ายๆกันครับนี่แล้วดูนะครับเห็นไหม พระร่วงเนื้อชิน ชินเขียวหรือชินเงินไม่รู้นะครับแต่ขึ้นไข่สวยมากๆเลยดูความเก่าขึ้นไข่ อุ้ยพระนะครับนี่ฮะเห็นไหม ชัดเจนเลยฮะไข่เก่ามากๆนี่ครับพระร่วงนะอันนี้ผมว่าดูง่ายนะครับ ดูนะดูด้านหลัง เห็นไหมครับ ดูด้านหลังอีกทีนึงเนี่ย โอ้ยคราบกุคราบความเก่านะครับ นี่ รายการที่ ที่หนึ่งนะครับเอ้ยรายการที่สามครับแม่เป็นรายการที่หนึ่ง นี่ฮะ ขออนุญาตเปิดสี่ร้อยบาทอันนี้สี่ร้อยนะกุอันนี้ตัวจริงครับพระกุสี่ร้อยนะครับนี่ฮะ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผมรายการที่สาม ต่อไปรายการที่สี่ อันนี้สมเด็จหลวงพ่ออุ่นวัดตันกงนะนี่ฮะ เห็นไหมครับสมเด็จหลวงพ่ออุ่นวัดตันกงดูเนื้อ นี่ครับดูพิมพ์นะครับความเก่านี่นี่นี่ความเก่านี่คาบเห็นไหม แล้วพลิกมาดูปั๊บนี่ฮะ ด้านข้างเห็นไหมครับ โอ้ ด้านหลังก็เขียนว่าวตวตกนะครับผม นี่ว่าวัดตันกง สวยชัดเจน น่ารักดี เอาสามร้อยครับเอาสมเด็จหลวงพ่ออุ่นวัดตันกงสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่ห้า รายการที่ห้าเป็นพระสมเด็จอันนี้สมเด็จเก่านะ คือเห็นคราบความเก่าเงี้ยดูนะครับเห็นไหม คราบความเก่านี้ผมเห็นแล้วโอ้โหชอบจริงเลยครับพระแบบนี้นะฮะดูนะ เห็นไหม เขามีคราบความเก่า แล้วเนื้อนี่ปึ๊กจริงๆนะครับนี่ฮะเห็นไหมแล้วดูด้านข้าง ด้านหลังครับเขาจะเป็นแบบนี้นี่ฮะเห็นไหม แห้งแก๊กเลยรายการที่ห้านะ นี่ที่ห้านะครับจัดไปห้าที่ห้าเอา เอาสามร้อยครับเอาจัดไปรายการที่ห้านะครับสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่หก รายการที่หกเป็น อันนี้เป็นหลวงหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวด นี่ฮะ หลวงปู่ทวด รายการที่หกดูนะเป็นเนื้อ เมฆพัดดูนะครับเมฆพัดอันนี้ดูนะ เก่าจริงๆดูนะครับเห็นไหมโอ้โหสุดยอดเลยครับนี่ฮะ เก่ามากๆดูนะ นี่ แล้วดูนะครับนี่ฮะใต้ฐานชัดเจนเลย เมฆพัดสามร้อยครับอ่ะจัดไปฮะหลวงปู่ทวดนะเมฆพัดอันนี้แท้แน่ครับน่าจะเป็นยุคอาจารย์น้องเปล่า นี่ครับก็ไม่แน่ใจนะฮะอันนี้เขาตอกอะไรไว้ไม่รู้ครับนี่ฮะเห็นไหม นี่ฮะเอาสามร้อยแล้วกันรายการที่ หกนะครับผม ต่อไปรายการที่ ที่เจ็ด ที่เจ็ดเป็นนี่ฮะหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับดูนะฮะพิมพ์ขี้ตา โอ้โห นี่ฮะสวยคลาสสิกน่ารักมากตะเข็บชัดเจนครับนี่ แล้วพลิกมาปั๊บนี่ครับด้านหลังสาความเก่า ริ้วจีวรคมๆตะเข็บชัดเจน พลิกมาปั๊บใต้ฐานเห็นไหมร่องรอยยุมยุมยุมแล้วก็นี่ฮะตอกร่องรอยการแต่ง นี่ครับ พิมพ์ขี้ตาสามร้อยบาทรายการที่ ที่เจ็ดครับ ต่อไปรายการที่แปด อันนี้เป็นชินราช ดูนะ ชินราชเก่าๆเนี้ยฮะนี่ฮะผมว่าน่าจะเป็นชินราชรุ่นเก่าเลย แล้วดูนะครับนี่ฮะร่องรอยการ ยุบแต่งความเก่าเนื้อโลหะ โอ้ชัดเจนฮะแล้วมาดูนะฮะใต้ฐานไม่ได้ตกโค้ดนะครับนี่ครับเห็นไหมใต้ฐานเรียบ ชินราชสามร้อยครับอ๋ออย่างเงี้ยจัดไปฮะสามร้อยบาทรายการที่แปด ต่อไปรายการที่เก้า รายการที่เก้าอันนี้เป็น เป็นเหรียญหล่อนะฮะเหรียญหล่อดูนะอันนี้หล่อโบราณ นี่ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณ ดูนะครับ ผมดูแล้วแบบแม่ผมว่าเป็นพระดูง่ายนะ นี่ฮะเห็นไหมหล่อโบราณ อันนี้เนื้อเกินเนื้อเกินก็คือตุ่มเดือดเขาเนี่ยฮะนี่เกินหล่อโบราณต้องมีเนื้อเกินธรรมชาตินี่ฮะร่องรอยตะเข็บเห็นไหม อันนี้แท้แน่ครับแต่ไม่รู้ที่จริงๆ หล่อโบราณแบบนี้ดู นี่ฮะ หูในตัวนี่ฮะโค้งมาเป็นปิง นี่ครับ เหมือนคล้ายๆจอบพ่อเงินนะครับนี่ฮะร่องรอยการตัดแต่งช่อชนวน แม่เหมือนคล้ายๆจอบหลวงพ่อเงินเลยอันนี้ อันนี้เขาจะเป็นแบบนี้ดูนะเก่าจริงเอาสี่ร้อยบาทอันนี้เอาสี่ร้อยนะเหรียญหล่อโบราณรายการที่เก้า ต่อไปรายการที่สิบ รายการที่สิบนี่เป็นพระสมเด็จนะฮะตรงนี้เหมือนคล้ายๆเขาจะเจาะรูนะฮะนี่ฮะเขาจะเจาะรู ดูนะเขาเจาะรูแบบว่าเอาไว้คล้องนะครับผมก็ไม่แน่ใจนี่คือสันนิษฐานแต่เนื้อผ้าเนี่ยบอกตรงเลยว่าโอ้โหเนื้อมันมากๆเนื้อปึกจริงๆดูนะครับเห็นไหม นี่ฮะแล้วดู โอ้โหดูนะครับนี่ฮะเห็นไหม เนื้อเขานี่สุดๆครับ นี่คือสมเด็จ นี่ฮะรายการที่ ที่สิบนะครับ เนื้อนี่หนึกนุ่มเนื้อเน่าเลยฮะดูนะเห็นไหมแล้วดูด้านข้าง นี่ชัดเจนครับตัวตัดด้านหลังนะครับหนึกนุ่มจริง หนึกแล้วก็นุ่มครับนี่ฮะ เห็นไหม โอ้โหพระดูนะ นี่ฮะเห็นไหมตรงนี้นี่โอ้ แบบเก่าจริงอ่ะ เห็นไหมครับนี่นี่นี่ฮะเม็ดมวลสารของเก่า นี่คือรายการที่ ที่สิบนะครับเอาสี่ร้อยเอาสี่ร้อยบาทครับรายการที่สิบ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นี่ฮะ สวยคลาสสิกและน่ารักอีกองค์นึงนะครับดูความเก่าซุ้มฮาวายนี่เขาดูโอ้โหแบบ นี่ฮะซุ้มใหญ่จริง ลึก ชัดเจนนี่ฮะมวลสาร แล้วดูด้านข้างนะครับเห็นไหม พระมีมวลสารด้วย ปั๊บด้านหลังนะครับนี่ชัดเจนเลยอันนี้เอา เอาสามร้อยครับนี่ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับรายการที่สิบเอ็ดนะโอ้พาดูนะคลาสสิกจริงๆอย่างเงี้ยฮะต้องใส่กรอบขึ้นเลยครับใส่กรอบ ใส่ตลับเงินก็ได้หรือตลับทองหัวสวยนะรายการที่ สิบเอ็ดสามร้อยครับต่อไปสิบสอง สิบสองนี่เป็นนางพญาเข่าโค้งนะฮะนางพญาเข่าโค้งแล้วมาดูเนื้อนะฮะวันนี้ผมได้นางพญาสวยมานะ นี่ครับเห็นไหมเข่าโค้ง แล้วแบบ แม่ เนื้อนี่ปึกปักเลยนะครับ นางพญาเข่าโค้งนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ ดูเนื้อก่อน โอ้ยเนื้อนี่ฮะนี่ฮะเห็นไหมนี่คือนี่ครับเห็นไหม ด้านข้างเขานะ เม็ด เม็ดกรวดนี่ฮะนี่เห็นไหมเห็นไหมครับเม็ดกรวดเม็ดแร่เม็ดทรายนะครับแล้วมาดูด้านหลังนี่ฮะนิ้วมือที่จะกดลงไป นี่ครับโอ้ชัดเจนครับนี่เอาสามร้อยห้าสิบครับนี่นางพญาเขาโค้งดูนะพิมพ์เป็นธรรมชาติจริงดูนะครับเห็นไหม พลิกมาปั๊บนี่ฮะโอ้น่ารักมาก สามร้อยห้าสิบรายการที่สิบสอง ต่อไป สิบสาม สิบสามสมเด็จอันนี้พิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่ดูนะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่ แล้วดูความลึกเห็นไหมอันนี้คือคราบความเก่าเขาแล้วดูนะฮะนี่ครับโอ้โหแล้วเนื้อปึกปักมากจริงแล้วสวยมากๆครับนี่ฮะพิมพ์ใหญ่อย่างเงี้ย เห็นไหมครับแล้วพลิกดูปั๊บนี่ นี่ฮะ ด้านหลังนะครับด้านหลัง คือพระก็สวยจริงครับนี่ฮะ โอ้ธรรมชาติเลย นี่คือด้านหลัง สมเด็จพิมพ์ใหญ่ สวย ชัดเจน นี่เอาสี่ร้อยบาทครับรายการที่สิบสาม สี่ร้อย ต่อไปรายการที่สิบสี่ สิบสี่นี่เอานี่ฮะหลวงพ่อเงินมาแบ่งปันพี่พี่ซีครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นี้นะฮะนี่ฮะพิมพ์ขี้ตาเนี่ยนี่ครับเห็นไหม ดูซอกลึกๆนี่ครับแล้วดูนะ นี่ฮะขี้ตาเป็นเม็ดเลย อันนี้พิมพ์ขี้ตานะครับนี่ฮะขี้ตาจีวรคว่ำ ดูนะครับตะเข็บเห็นไหมประกบหน้าประกบหลัง แล้วดูนะครับแม่ คือเนื้อหาเขาเนี่ย จัดจ้านจริงๆครับแล้วสวยมาก เนื้ออย่างเงี้ยดูนะฮะเห็นไหมแล้วพิมพ์นะเลี่ยมขึ้น คอได้เลยครับนี่ฮะ หรือนี่ฮะ ใส่ตลับสวยๆนะครับดูเนี่ยวันหน้าผิวของเนื้อเห็นไหม เป็นหล่อโบราณครับนี่ครับเห็นไหมครับวันหน้าผิวของเนื้อนี่ฮะ เมื่อโดนสัมผัสโดนอะไรฮะนี่ฮะ สวยจริงสี่ร้อยครับเอาหลวงพ่อเงินรายการที่สิบสี่ สี่ร้อยบาท ต่อไปสิบห้า สิบห้าผมได้นี่มา อันนี้เป็น อะไรนะเขาเรียก สมเด็จหลวงพ่อกลวยนะฮะอันนี้ปกโพย้อยหลวงพ่อกลวย หายากมากนานๆจะเจอสักองค์เป็นเนื้อผงใบลาน นี่ฮะสวยเดิมๆคลาสสิก โอ้โหปี๊ดเลย นี่ครับหลังนิ้วมือชัดเจนแล้วก็ดูด้านข้างตัดชัดเจนฮะพระหายากมาก นี่ฮะสวยเดิมๆเลยน่าใช้นะครับอย่างเงี้ยสมเด็จปกโพย้อยหลวงพ่อกลวยผงใบลานสวยกิ๊บเลย สี่ร้อยครับ ต่อไปรายการที่สิบหก สิบหกเอานี้ดีกว่า สิบหกเป็นอ่าเขาเรียกปูสุก ปูสุกปากคลองมะขามเท่านะครับตัดชิดนี่ฮะเป็นพิมพ์ตัดชิดนะครับเห็นไหม นี่ครับตัดชิดแล้วข้างข้างเลอะข้างเหนือข้างอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม โอ้โหพระชัดเจนเลยฮะแล้วดูนะ นี่ครับเห็นไหมร่องรอยการตัดแต่งด้วยตะไบเก่าๆ แล้วนี่ฮะร่องรอยการจานฮะจานแบบ โอ้โหคลาสสิกนี่ฮะด้านหลังแล้วดูนะครับนี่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 เห็นไหม พระเขาเรียกว่าฟอร์มพระจะหนาครับนี่ฮะเห็นไหม นี่เห็นไหมครับตัดชิดหลวงปู่สุข เอาเอาสี่ร้อยครับสี่ร้อยบาทนะฮะนี่ฮะสี่ร้อยรายการที่ดู รายการที่สิบหกนะครับอู้ยพระนี่ฮะ นี่ สวยนะพระแบบนี้ปั๊บนี่ครับโอ้โห สี่ร้อยครับรายการที่สิบหก ต่อไปสิบเจ็ด อันนี้บัวรอบจันนอง นี่ฮะบัวรอบจันนอง เห็นไหม นี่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 โอ้โห แล้วดูนะครับ ชัดเจนเลยนะครับเนื้อนวะ นวะชัดเจนเลยเห็นไหมครับแล้วดูนะใต้ฐานนี้นี่ฮะเห็นไหมผมว่าเป็นพระน่าจะสร้างราวๆปีหนึ่งสี่ก็ไม่แน่ใจนะครับนี่ฮะ เป็นพระรูปหล่อบัวรอบจันนอง แล้วเนื้อนี่เขาปึ๊กจริงๆครับเอาห้าร้อยนะห้าร้อยบาทครับอันนี้ห้าร้อยนี่ฮะต่อโค้ด แล้วมีลายเซ็น นี่ฮะจันนองนะห้าร้อยรายการที่สิบเจ็ด ต่อไปรายการที่สิบแปด พิมพ์ขี้ตาองค์นี้ เอามาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับนี่ฮะ ดูโลหะเขา เนื้อตะเข็บชัดเจนนะฮะตะเข็บนี่โอ้โหบอกตรงเลยว่า นี่ฮะนี่คือเป็นพระที่มีตะเข็บชัดเจนเลย ดูนะครับ โอ้ยสุดๆครับ แล้วดูนะฮะเห็นไหม ใต้ฐานนี้โอ้โหสวยมากนี่คือหลวงพ่อเงินพิมพ์อ่าขี้ตานะครับนี่ฮะขี้ตาเอาสี่ร้อยครับอ่ะนี่ขอรู้เพิ่มเติมได้นะครับสี่ร้อยบาท ดูเนื้อนะ โอ้เนื้อสวยจริงเอาสี่ร้อยนี่เอาสี่ร้อยนะครับ สวยจริงนะฮะสี่ร้อยรายการที่สิบแปด ต่อไปสิบเก้า อันนี้เป็นหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับนี่ฮะ หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังเนื้อดินสองสี่น่าจะสี่เก้าห้าเลยครับ นี่ฮะยุคเก่าเลยเป็นพระเนื้อดินยุคเก่าและหายากมากพ่อแฉ่งเนี่ยเป็นพระน่าใช้นะ แล้วก็เป็นพระที่แบบว่าโอ้ไม่ธรรมดาครับของเมืองนนทบุรีนะฮะนี่ครับพ่อแฉ่งวัดบางพัง โอ้ยคลาสสิกอย่างนี้นะฮะต้องจัดแล้วครับนี่ฮะเห็นไหมแล้วดูความเก่าตรงนี้เนี่ยเห็นไหมคราบความเก่าเขา โอ้โหดูนะครับ นี่ฮะ พดแฉ่งวัดบางพัง เอาสี่ร้อยบาทเอาสี่ร้อยนะครับจัดไป ต่อไปรายการที่ยี่สิบ อันนี้เป็นพระสมเด็จนะสมเด็จพิมพ์ใหญ่ๆแล้วเนื้อเขาเรียกเนื้อตุ๊บตับ ไอ้คราบแดงๆนี้น่าจะเกิดจากหมึกหรือว่านี่ฮะหมึกหรือสีหรืออะไรไม่รู้นะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นสี สีย้อมผ้าหรือเปล่าหรือว่าสีอ่าอย่างอื่นน่าจะเนี่ยน่าจะล้างออกว่าหรือลงชาติแดงมาเอาเป็นว่าพี่พี เอฟ ซี พิจารณาดูก่อนนะครับนี่ฮะ เอาแบบว่าดูแบบชัดเจนนะว่าคือสีอะไรแต่เนื้อผ้านี่บอกตรงปึ้งจริงเอาสามร้อย สามร้อยครับรายการที่ยี่สิบ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดมานี่เลยนี่ฮะสมเด็จ บอกตรงวันนี้สมเด็จสวยๆอย่างนั้นเลยนี่พิมพ์ใหญ่เห็นไหม ดูพิมพ์ใหญ่ครับความเป็นธรรมชาติพิมพ์ใหญ่คมฮะ แล้วดูนะ โอ้ยเนื้อตรงเนี่ยตรงตรง ตรงนี้ครับเห็นไหมตรงฐานตรงเท้าของสมเด็จเนี่ยยังกระดูกเลยแกร่งจริงนี่นี่เห็นไหมชัดเจนเลย โอ้โห แล้วพลิกปั๊บนี่ครับด้านข้างเห็นไหม คือ เบสิกผ้าจะไม่หนานะครับบาง แล้วดูเนื้อโลหะเนื้อความเก่าไม่ใช่เนื้อโลหะนะครับเนื้อความเก่าของเขา โอ้ยใจละลายครับเห็นอย่างนี้ฮะนี่ฮะต้องจัดแล้วครับ นี่ฮะสวยจริงองค์นี้เอาสี่ร้อยนะฮะสี่ร้อยบาทโอ้โห พี เอฟ ซี จ๋าต้องจัดแล้วนะฮะ สี่ร้อยฮะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม ต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเอานี่มาสมเด็จอีกแล้ว องค์นี้เป็นเจดีนะฮะดู เจดีหรือเปล่า นี่ครับ โอ้โหแล้วดูเนื้อนะ นี่ฮะ อุ้ยเนื้อนี่ปึกปักเลยนะฮะเนื้อเนี่ยแบบโอ้ยเนี่ย นี่ครับเห็นเนื้อพระแล้วแบบนี่ นี่ครับเห็นไหมหรือ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเจดีหรือว่าสังกติไม่มีหู นี่ครับเอาเป็นว่าพี่ๆท่านใดแม่นพิมพ์ หรือชื่นชอบยังไงนะความเก่าเขานี่อยู่เห็นไหม ยังกับเนื้อบางขุนพรหมเลยนะฮะนี่ฮะเห็นไหมความแก่งความเก่าเขา นี่นี่นี่เห็นไหมคราบความเก่าเขา โอ้โหนี่ ไล่ให้ดูทุกเม็ดเลยนะครับนี่ฮะเห็นไหม ธรรมชาติดูนะฮะโอ้โหพระนี้แก่งหนึกนุ่มจริง เอาเป็นว่าองค์นี้ฮะสี่ร้อยครับรายการที่ยี่สิบสอง สี่ร้อยต้องจัดแล้วฮะผมสวยจริงต่อไปรายการที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามมา สมเด็จเหมือนกัน พี เอฟ ซี สมเด็จนะฮะไม่ควรพลาดพิมพ์ใหญ่ ดูนะครับนี่เม็ดแดงครับส่องปั๊บเจอเม็ดแดงเลยเห็นไหมเม็ดแดง เนื้อจะออกแบบหนึกนุ่มครับอันนี้หนึกนุ่มเห็นไหม ออกแก่น้ำมันน้ำมันหรือหนึกหนึกหนึกนุ่มๆอะไรทำนองนั้นครับนี่ฮะ แล้วดู นี่ดูด้านข้างตรงนี้เน่า เห็นไหม โอ้โหไล่ดูเลย นี่ฮะแกร่งหนึกนุ่มจริงพลิกมาปั๊บด้านหลัง โอ้โหนี่ฮะ นี่ครับสมเด็จ ต้องมีมั่งครับเป็นโพรง เพราะว่ามวลสารครับนี่นี่นี่โอ้ยของเก่าเขา นี่ฮะ โอ้โห สวยคลาสสิกแบบนี้นะฮะนี่ ดำแดง โอ้โห ใจละลายครับสี่ร้อยบาทรายการที่สาม สี่ร้อย ต่อไปรายการที่สี่ นี่ฮะสุดยอดครับพระองค์นี้ นี่ครับสุดยอดเลยอันนี้เป็นสังคตินะฮะสังคติ นี่ฮะ เขาเรียกว่า อ่า นางพญาพิมพ์สังคตินี่ครับเห็นไหมผมชอบตรงที่ว่าเขามีเม็ดกรวดแล้วเนื้อดินสวยมากๆนี่ครับสังคติเห็นไหมครับ โอ้โห แล้วดูนะนี่ฮะ โอ้โห พลิกมาปั๊บด้านหลังเห็นไหม เนี่ยเม็ดกรวดเม็ดแร่เม็ดเขาเรียก เม็ดทรายเม็ดกรวดเม็ดอะไรธรรมชาติมากนี่ฮะ สังคติ นางพญาพิมพ์สังคตินะฮะนี่ฮะโอ้ชัดเจนเลย นี่ครับ อันนี้ขออนุญาตขออนุญาตนะครับอันนี้ที่มาดีมากแล้วก็ นี่ฮะ เอาแบ่งปันพี่พี่สี่เลยเอาห้าร้อยครับอันนี้เอาห้าร้อยบาทนะ นี่ฮะสวยจริงองค์จริงสวยจริงนะครับนี่เห็นไหมดูความแห้งของดินความเก่าของดิน นี่ฮะเอาห้าร้อยครับนี่ครับ สังคติ จัดไปครับรายการที่ยี่สิบสี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า โอ้นี่เลย อันนี้นะฮะ เอา แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะฮะอันนี้ นี่ฮะชินราช อินโดจีนนะฮะ ดู นี่ครับเห็นไหมมีเส้นขีดตรงนี้แล้วก็นี่ครับเห็นไหม เส้นขีดแล้วพลิกดูปั๊บนี่ตัวตัดด้านข้างนะตัดแล้วก็จะบี นี่ครับบล็อกสระอาขีด ดูนะ โอ้ยนี่ฮะนี่ฮะเสี้ยนเห็นไหม สวยนะภาพแบบนี้ฮะ นี่ครับ อย่างเงี้ยอินโดจีนลองเทียบพิมพ์ดูก่อนนะครับนี่ฮะเราสวยจริง เอาเก้าร้อยบาทเอาจัดไปฮะรายการที่ห้าเก้าร้อย ต่อไปรายการที่ยี่สิบหก โอ้โห นี่นำเสนออีกองค์เลยสมเด็จองค์นี้นะฮะรายการที่หก ยี่สิบหกนะพระองค์นี้นะฮะเป็นอ่าเขาเรียกว่าพิมพ์ฐานแซม ดู ชอบเนื้อตรงไหนตรงนี้ฮะเนี่ยเม็ดดำเม็ดแดงแล้วก็ดูนะ นี่ฮะเม็ดขาว เม็ดมวลสาร โอ้จัดจ้านฮะสุดๆจัดจ้านมากดูนะ แม่ เนื้ออย่างเงี้ยนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับฐานแซมดูด้านข้างนะ นี่เห็นไหม หนึกนุ่ม ธรรมชาติด้านหลังนะครับดูตรงนี้เนื้อเห็นไหมเม็ดดำเม็ดแดงเนื้อเน่าเลยนะฮะ เห็นไหมโอ้โห ดูนะ พระไม่ธรรมดาสวยจริง องค์นี้สวยจริงนะฮะดูด้านข้างอีกทีให้พี่พี่ เอฟ ซี ดูข้างเห็นไหมเห็นมวลสารไหมครับนี่ฮะ ดำแดงขาว โอ้ สุดๆครับ อันนี้ขออนุญาตเปิดเอาห้าร้อยบาทครับ อันนี้เอาห้าร้อยนะ นี่ฮะ สวยจริงพระองค์นี้ดูนะ สมบูรณ์แบบ แล้วธรรมชาติมาก ห้าร้อยบาท รายการที่ ยี่สิบหก ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเจ็ด วันนี้มีหลุดจองมาหนึ่งองค์นะครับ เอาเป็นว่าพี่ๆ เอฟ ซี ลองพิจารณาดูนะครับผม นี่ฮะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะ องค์นี้คือพิมพ์ใหญ่ ผมชอบตรงนี่ฮะ ด้าน ด้านหลัง แล้วก็ด้านหน้า ด้านหน้านี่คือเนี่ย จะให้ดูความเป็นธรรมชาติความนะครับ เป็นธรรมชาติ ดูเนื้อ โอ้ย เนื้ออย่างกับกระดูกแกร่งหนึกนุ่ม ปั๊บ ด้านข้างนะครับ นี่ฮะ เห็นไหม นี่ครับ ด้านหลังฮะ ดูมวลสารเขา เห็นไหม นี่ฮะ มวลสารปึ๊กเลยนะฮะ เห็นไหม หนึกนุ่มปึ๊ก โอ้โห ดู พลิกปั๊บ นี่ฮะ เห็นไหม โอ้ คลาสสิกจริงๆ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ เอา อันนี้เอา สี่ร้อยห้าสิบ ครับผม สี่ร้อยห้าสิบ เอา จัดไปฮะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด ต่อไป ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด อันนี้ผมได้มาครับ อันนี้ อันนี้ตัวจริงเลย สวยมากๆ ดูนะ นี่ฮะ เป็นสมเด็จนาคปก คือนี่ฮะ เห็นไหม ผมจะให้ไล่ดูเนื้อ เนื้อเขาแบบแม่มวลสารครับ อันนี้เป็นนาคปกของคุณแม่บุญเรือนนะครับ หรือแม่ชีบุญเรือนนะครับ นี่ฮะ อันนี้ตัวจริงเลย เก่าจริง อย่างนี้นะฮะ เห็นไหม ก็ดูเนื้อแห้งแก๊ก มาดูด้านข้างครับ นี่ฮะ เต็มไปด้วยมวลสาร เห็นไหม มวลสารอย่างเงี้ย นี่ฮะ มวลสาร มีทั้งผง ผงทรายเสกอะไรของคุณแม่บุญเรือนนะครับ นี่ฮะ แล้วดูด้านหลัง กดยันเห็นไหม อันนี้จะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ แต่เป็นพระนี่ฮะ เน้นดูง่ายเลย บ้านๆเลยนะ นี่ครับ เห็นไหมครับ เป็นพระหน้าเก็บหน้าบูชาเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้นะ นี่ฮะ องค์นี้ขอราคานิดนึงครับ เพราะว่าเจ้าของเขาก็นี่ฮะ ไม่เหมือน ไม่เหมือนใครครับ เขาบอก นี่ฮะ แบ่งปัน เอานี้ พี่พี่ เอฟ ซี นะครับ เอาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลย นี่ฮะ เจ้าของเขาบอก โอ้โห องค์นี้เก็บไว้นานมาก เอาพี่พี่ เอฟ ซี เลย เก้าร้อยครับ เก้าร้อยบาทนะ รายการที่ อ่า ยี่สิบแปด ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า อันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิม เนื้อตะกั่วลองพิมพ์นะครับ นี่ฮะ หรือเนื้อตะกั่วปอกลูก เนื้ออะไรนะ ปอกหัวกระสุนอะไรเนี่ย นี่ครับ เขาเรียกว่าเนื้อหัวกระสุน ดูนะ เป็น พิมพ์ที่สวยจริงๆครับนี่ฮะ ดูนะครับ เนื้อตะกั่วหัวกระสุนอะไรนะครับนี่ฮะเห็นไหม นี่ฮะเห็นไหมครับ คมชัด นี่ฮะไหปลาร้าหน้าตาหูกลาง ชัดเจนครับนี่ฮะ นี่คือหลวงพ่อเดิมใต้ฐานนะมีร่องรอยการจานให้เห็นอยู่นะครับนี่ฮะ เห็นไหม การจานแต่องค์นี้สวยสมบูรณ์จริงๆเป็นเนื้อตะกั่วนะตะกั่วมีนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับหลวงพ่อเดิม สวยคลาสสิก อันนี้เอา เอาหกร้อยบาทเอาหกร้อยแบ่งปันพี่พี่ซีรายการที่ยี่สิบเก้า ต่อไปรายการที่สามสิบนะครับ นี่เลย สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะฮะองค์นี้นี่ผมมองตรงว่าสวยปี๊ดมากเราดูนะ ดูความเก่าและธรรมชาติ นี่ฮะเห็นไหมลึกแล้วดูมวลสารนะครับ นี่ฮะเห็นไหม เม็ดดำเม็ดแดงนะครับนี่ครับ โอ้โหพระอย่างเงี้ยเนี่ยนี่ฮะเห็นไหม ดูร่องแขนดูนี่ฮะสวยจริงเท่านี้ดูเม็ดนะฮะนี่ครับเม็ดขาวขุ่น นี่ฮะค่อยๆไล่ดูนะนี่ก้านธูปนะครับดำๆนี่ฮะเม็ดมวลสารก้อนแล้วมาดูด้านหลัง ชอบตรงที่ด้านหลังเขามีโอ้โหดูนะฮะนี่ฮะ เห็นไหม ไล่นี่นี่ก้อนก้อนนะฮะเห็นไหมแล้วดูนะนี่ก้อน นะครับ อือหือ นี่ครับเม็ดดำเม็ดแดง นี่ครับก้อนเม็ดกรวด ดูด้านหลังข้างครับนี่ฮะ โอ้สวยนะครับภาพแบบนี้นะฮะเห็นไหม พิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับ พี พี เอฟ ซี ครับสวยจริงภาพองค์นี้ดูนะ แล้วพลิกปั๊บนี่ฮะ นี่ครับ เอาเจ็ดร้อยบาท รายการที่สามสิบเจ็ดร้อย ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับนี่นี่นี่ นี่ฮะ เขาเรียกว่านางพญากุลงทอนะครับดูสภาพนะครับ พระเขาค่อนข้างที่จะนี่ฮะใช้มานะครับนี่อันนี้เป็นพิมพ์มือตกเข่านะครับนี่เห็นไหม นะครับมือตกเข่า นี่ครับ อันนี้คือรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับรายการสุดท้ายครับผมอันนี้รายการสุดท้ายนะ นี่ฮะ เห็นไหม เม็ดกรวดเม็ดดินโอ้โหแล้วดู โอ้โหพระ คลาสสิกอันนี้บ้านๆเลยนะกุลงทอมือตกเข่านะฮะมือตกเข่าลงมาเห็นไหมเห็นมือไหมครับช้อนลงมาตกอยู่เข่าแล้วดูนะด้านหลัง เห็นไหม โอ้ชัดเจนครับนี่ฮะเห็นไหมเม็ดกรวดเม็ดดินเม็ดทรายเม็ดอะไรเนี่ยชัดเจนจริง แล้วพลิกดูปั๊บด้านข้างเห็นไหม อู้สุดครับอันนี้นะเอาเจ็ดร้อยบาทครับเอาเจ็ดร้อยรายการสุดท้ายนะครับเจ็ดร้อยบาทนี่ฮะ ขอรู้เพิ่มเติมได้ครับผมก็ประมาณนี้ครับหากพี่ๆใดครับสนใจชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับโทรสอบถามโทรมาปิดได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้านะครับวันนี้โจแจนพระเครื่องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ